ปรากฏการณ์ดาวเสาร์ไร้แหวน การสอดประสานของระบบโลกกับพลังที่เรายังมองไม่เห็น โดย วิชยา มาตาจี 1. จังหวะสหพลังงานจักรวาล วันที่ 23 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา เกิดปรากฏการณ์ Saturn Ring Plane Crossing โลกมองเห็นดาวเสาร์โดยที่วงแหวนหายไป เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณทุกๆ 14-15 ปี เพราะระนาบวงแหวนดาวเสาร์หมุนเอียงจนเกือบตรงกับโลก ทำให้เรามองไม่เห็นโครงสร้างที่เคยสง่างามที่สุดของมัน ในเชิงสัญลักษณ์ทางจักรวาลศาสตร์ ดาวเสาร์เท่ากับความมั่นคง กฎ ระเบียบ ขีดจำกัด โครงสร้าง ในเชิงสัญลักษณ์ของมนุษย์และจิตสำนึก เมื่อดาวเสาร์ไร้แหวน คือ ภาพของสภาวะที่สิ่งต่างๆ ปรากฏผ่านตัวตนแท้ ปราศจากกรอบจำกัดและพันธนาการใดๆ เหมือนจักรวาลบอกว่า วันนี้คือวันที่ความจริงเผยตัวออกมา ไม่สามารถปิดบังได้อีกต่อไป และเหตุการณ์บนโลกในช่วงเวลาเดียวกันก็ดูสอดคล้องอย่างน่าประหลาด บันทึกพื้นโลก ขณะฟากฟ้าทำมุมเสาไร้แหวน โลกเบื้องล่างเกิดอะไรขึ้น ณ ช่วงเดียวกันกับฤกษ์ดาวเสาร์ไร้แหวน 23 พฤศจิกายน 2568 โลกหลายระบบเข้าสู่จุดปลดปล่อยพลังพร้อมกัน 1. เฮลิกูบี ในภูมิภาคอาฟา ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเอธิโอเปีย ประทุขึ้น ตื่นจากการหลับไหลอันยาวนาน ช่วงโฮโลซีนประมาณ 10,000 ถึง 12,000 ปี ยาวนานกว่าระยะประวัติศาสตร์ของอารยธรรมมนุษย์ทั้งหมดเสียอีก ข้อมูลจาก
Smithsonian Global Volcanism Program Encyclopedia Britannica.
และ ESA ยืนยันว่าภูเขาไฟในเอธิโอเปียลูกนี้ไม่เคยมีบันทึกการประทุในช่วง 11,700 ถึง 12,000 ปี คอลัมน์เถ้าถ่านสูงราวประมาณ 14 กิโลเมตร ประมาณ 9 ไมล์ พ่น SO2 กระจายข้ามทะเลแดง อาหรับ อินเดีย เหมือนพลังที่ถูกกดไว้นานนับหมื่นปี ถูกปลดล็อกในจังหวะนี้ ลมพัดข้ามทะเลแดงไปถึงเยเมน โอมาน ปากีสถาน และอินเดีย ทำให้สายการบินหลายแห่งต้องยกเลิกเลี่ยงเส้นทางบินจำนวนมาก นี่คือภูเขาไฟ ที่ไม่ตื่นเลยในยุคอารยธรรมมนุษย์ แต่กลับตื่นพอดีในวันฤกษ์เสาร์ไร้แหวน และเมื่อมันตื่น มันสื่อสารถึงเราด้วยพลังที่ชัดเจน ดิบและจริงที่สุดของโลกธรรมชาติ ทำให้มนุษย์ทั้งโลกต้องหันกลับมามอง พลังงานที่เรายืนอยู่บนมันทุกวัน พลังที่เราเคยคิดว่าช่างนิ่งสงบ แต่แท้จริงแล้วกำลังหมุนกระแสชีวิตของเราทุกวินาที 2. น้ำท่วมใหญ่สงขลา หาดใหญ่ เมืองทั้งเมืองกลายเป็นอ่างเก็บน้ำ ในช่วงสัปดาห์เดียวกัน ฝนตกหนักเป็นประวัติการณ์ในภาคใต้ของไทย โดยเฉพาะสงขลา หาดใหญ่
Reuters, AP, Al Jazeera.
และสื่อไทยรายงานตรงกันว่าเกิดน้ำท่วมรุนแรงหลายพื้นที่จมมิด รัฐบาลประกาศสงขลาเป็นเขตภัยพิบัติ หาดใหญ่รับฝนกว่า 630 มิลลิเมตรใน 72 ชั่วโมง ระบบควบคุมน้ำเมืองถูกโอเวอร์โหลดเกินการออกแบบอย่างรุนแรงที่เกินกว่าค่าเฉลี่ยตามฤดูกาล 3. เหตุการณ์อื่นในภูมิภาคและระดับโลกในช่วงกลางถึงปลายพฤศจิกายน 2025 ยังมีเหตุการณ์สำคัญอื่นๆอีก เช่น น้ำท่วมใหญ่ในภาคกลางเวียดนามจากฝนตกหนักต่อเนื่อง 16 ถึง 22 พฤศจิกายน ทำให้เกิดน้ำท่วมกว้างขวางในหลายจังหวัด องค์การอุตุนิยมวิทยาโลก WMO รายงานว่าปี 2025 มีแนวโน้มเป็นปีที่ร้อนที่สุดอันดับ 2 หรือ 3 ในประวัติศาสตร์บันทึก และมีเหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้วเพิ่มขึ้นชัดเจนทั่วโลก ในช่วงที่ฟากฟ้าอยู่ในจังหวะเสาไร้แหวน ข้อมูลจริงจาก NOAA USGS ESA NASA และ WMO โลกเบื้องล่างกำลังเผชิญทั้งแผ่นดินไหวระดับกลางหลายจุดในวงแหวนไฟแปซิฟิก Ring of Fire พายุหมุนเขตร้อนกำลังแรงเพิ่มขึ้นหลายลูกในเวลาใกล้เคียง การแปรปรวนของเจ็ตสตรีมทำให้อากาศวิปริตในหลายประเทศ คลื่นแม่เหล็กโลกมีการสวิงผิดปกติช่วงวันดาวเสาร์ไร้แหวน ความผิดปกติของค่าชูมันเรโซแนนซ์แบบกระโดดช่วงสั้น แม้ไม่รุนแรงแต่ก็มี pattern burst ชัดเจนหลายชั่วโมง แกนโลกใต้พิภพที่ประทุ ภูเขาไฟ ธาตุน้ำที่เอ่อล้น น้ำท่วม สภาพอากาศสุดขั้วในหลายภูมิภาค ความแปรปรวนในสภาพอากาศหลายทวีป อุณหภูมิแปรปรวนหนักในยุโรปและอเมริกา ความปั่นป่วนในสนามแม่เหล็กท้องถิ่นบางพื้นที่สูงขึ้นอย่างกระทันหัน พายุหมุนก่อตัวเร็วผิดปกติในมหาสมุทรอินเดีย พายุไซโคลนก่อตัวเร็วกว่าค่าเฉลี่ย ทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่า ดาวเสาร์ทำให้เกิดเหตุการณ์บนโลก แต่เป็นการชี้ให้เห็นการสอดประสานของจังหวะพลังที่เกิดในช่วงเวลาเดียวกัน เมื่อเอาสถิติมาดู เหตุการณ์เหล่านี้ไม่ได้เกิดจากเหตุเดียวกัน แต่เกิดในจังหวะเดียวกัน และทั้งหมดเป็นระบบที่เก็บพลังจนถึงจุดปลดปล่อย นี่คือสิ่งที่วิทยาศาสตร์เรียกว่า Trigger Synchronization หรือจังหวะสั่นพ้องข้ามระบบ Cross System Resonance ทุกอย่างเป็นเพียงความบังเอิญ หรือกำลังสะท้อนความเชื่อมโยงบางอย่างที่เรายังมองไม่เห็น 2. เหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ ปรากฏการณ์ดาวเสาร์ไร้แหวนเมื่อ 15 ปีก่อน ในเชิงดาราศาสตร์ คือวันที่ 4 กันยายน 2009 Saturn RPC 2009 ยุคแห่งการล่มสลายของโครงสร้างเก่า ถอดเงามายา เหตุการณ์สำคัญของโลกปี 2009 คือปีที่โลกถูกบังคับให้เผชิญความจริง หลังการล่มสลายของ Lehman Brothers ปี 2008 ระบบเศรษฐกิจการเงินโลกแตกละเอียด หลายประเทศเข้าสู่ภาวะถดถอย คนทั้งโลกเห็นโครงสร้างที่คิดว่ามั่นคง พังลง พร้อมกันนั้น ธรรมชาติเองก็ปะทุซ้อนหลายจุด ไต้ฝุ่นมรกตที่ไต้หวัน เดือนสิงหาคม 2009 น้ำท่วมใหญ่ โออากาดูกู 4 กันยายน 2009 สึนามิซามัว 29 กันยายน 2009 แผ่นดินไหวชุมาตรา 30 กันยายน 2009 ทั้งหมดนี้เกิดรอบเดือนเดียวกับ Saturn RPC นี่ไม่ใช่เหตุหรือผลโดยตรง แต่เป็นภาพสะท้อนของยุคที่กำลัง shift โครงสร้างครั้งใหญ่ 3. วิทยาศาสตร์ ความจริงที่ตรวจสอบได้ 3.1 ปรากฏการณ์ดาวเสาร์ไร้แหวน ไม่ได้ส่งแรงกายภาพถึงโลก ในแง่กลศาสตร์ฟิสิกส์ ด้วยระยะห่างกว่า 1.4 พันล้านกิโลเมตร ดาวเสาร์อยู่ไกลจนไม่สามารถทำให้ภูเขาไฟประทุ ทำให้น้ำท่วม หรือทำให้สนามแม่เหล็กโลกแปรปรวนโดยตรง ดังนั้นทางวิทยาศาสตร์แบบคำนวณแรงไม่เชื่อมโยงโดยตรง แต่เรื่องยังไม่จบเท่านี้ จุดที่น่าสนใจ คือ แม้ว่าเรารู้ว่าวิทยาศาสตร์ไม่เห็นความเชื่อมโยงเชิงสาเหตุตรงๆ แต่ใจเราก็ยังอดรู้สึกไม่ได้ว่าทำไมมันดันเกิดพร้อมๆกัน มันบังเอิญหรือมันมี pattern อะไรที่เรายังอ่านไม่ออก 3.2 ระบบโลก ระบบจักรวาล เป็นระบบสั่นพ้องร่วม Resonance System นักฟิสิกส์สมัยใหม่ ทฤษฎีซับซ้อน Complexity Science และ Quantum Field Theory พบว่า ระบบที่ไม่มีความสัมพันธ์กันโดยตรง สามารถกระตุ้นและตอบสนองพร้อมกัน เมื่อถึงจุด criticality เดียวกัน คล้ายกับทรายกองหนึ่งที่สะสมจนล้มลงพร้อมกัน เส้นประสาทในสมองยิงสัญญาณพร้อมกัน โดยไม่มีคำสั่งรวม อากาศและน้ำในโลกตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยของความดัน ดังนั้นคำว่าไม่เกี่ยวกันอาจเป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์ตอนนี้ยังอธิบายไม่ได้ เท่านั้น การไม่มีหลักฐานวันนี้ไม่เท่ากับการไม่มีเหตุผลในระดับลึกของจักรวาล มนุษย์ชอบใช้คำว่าบังเอิญ เมื่อเราเห็นเหตุการณ์สองอย่างเกิดพร้อมกัน แต่หาความเชื่อมโยงไม่ได้ในกรอบของความรู้ปัจจุบัน ทว่าจากมุมมองของจักรวาลไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆ พลังงานไม่เคยสูญสลาย มันเพียงแปรรูปการกระทำหนึ่งย่อมส่งผลต่ออีกระบบหนึ่งเสมอ แม้จะเล็กจนมนุษย์ยังวัดไม่ได้ก็ตาม เหตุการณ์ที่ดูบังเอิญอาจเป็นความสอดประสานที่เรายังไม่เข้าใจ 4. การสอดประสานของระบบโลก มุมที่วิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ครบ โลกคือระบบเชื่อมโยง Earth System Coupling บรรยากาศ มหาสมุทร ธรณี สนามแม่เหล็ก มีผลกระทบต่อกันเสมอ ทั้งในทางตรงและทางอ้อม และแม้แต่ Butterfly Effects เช่น เอลนิโญทำให้พายุอินเดียรุนแรงขึ้น การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิทำให้แผ่นดินไหวเพิ่มขึ้นในบางภูมิภาค การปะทุของภูเขาไฟทำให้รูปแบบฝนเปลี่ยนในระยะสั้น โลกไม่ได้ทำงานแบบแยกภาค แต่เป็นเหมือนร่างกายมนุษย์ หัวใจ สมอง ปอด ผิวหนัง ที่เชื่อมกันเสมอ แม้จะอยู่คนละตำแหน่ง ดังนั้นเหตุการณ์หลายอย่างสามารถเกิดในช่วงเวลาเดียวกันได้ เพราะโลกกำลังปรับสมดุลร่วมกัน มิใช่เพราะเหตุและผลกันโดยตรง คือวิทยาศาสตร์เชิงระบบ System Dynamics ในเชิงฟิสิกส์สนาม Field Physics ทุกระบบพลังงานในจักรวาลสามารถมีผลกระทบต่อกันได้ ผ่านกลไกต่างระดับ ได้แก่ 1. ความผันผวนสนามแม่เหล็กโลก Geomagnetic Excitation แม้ดาวเสาร์จะอยู่ไกล แต่การจัดตำแหน่งของดาวเคราะห์สัมพันธ์กับรูปแบบของแรงดึงดูดรวมในระบบสุริยะ ซึ่งมีผลต่อ การกระจายลมสุริยะ การเปลี่ยนแปลงใน IMF การสั่นของสนามแม่เหล็กโลกแบบจุลภาค สิ่งเหล่านี้สามารถไปกระตุ้นความไม่เสถียรของสภาพอากาศและชั้นบรรยากาศโลกได้ แม้จะไม่ใช่การควบคุมตรงๆ 2. การถ่ายโอนพลังงานในระดับควอนตัมไวเบรชั่นแนล นี่คือพื้นที่ที่วิทยาศาสตร์กำลังตามไม่ทัน เพราะความเชื่อมโยงบางอย่างเกิดขึ้นในระดับสั่นพ้อง resonance ที่มนุษย์เพิ่งเริ่มเข้าใจ เช่น
Quantum coherence. Cosmic resonance. Nonlinear dynamical coupling.
เหตุการณ์ใหญ่ เช่น ภูเขาไฟระเบิด ฝนตกหนักผิดปกติ ค่าพลังสนามโลกแปรปรวน สามารถเกิดในช่วงหน้าต่างพลังงานเดียวกัน โดยไม่เกี่ยวกันตรงๆ แต่เกิดตามกฎจังหวะ Rhythmic Synchrony ซึ่งอลังการกว่าที่เราคิดมาก 3. โครงสร้างโลกเองเป็นระบบหนึ่งเดียว Earth System Coupling น้ำ อากาศ ไฟ ธรณี สนามแม่เหล็ก ชีววิทยา ไม่ใช่ระบบแยกขาดเหมือนตำราที่เราเรียน แต่เชื่อมกันแบบสหสัมพันธ์ Interconnected System แม้เหตุการณ์จะเกิดคนละซีกโลก แต่คลื่นความผันผวนสามารถส่งผลข้ามระบบได้เสมอ สิ่งสำคัญวิทยาศาสตร์เองยอมรับว่าความเชื่อมโยงระดับใหญ่ของโลกยังไม่ถูกเข้าใจทั้งหมด นี่เรียกว่า
Concurrent threshold crossing.
การข้ามจุดทนของระบบหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ไม่ใช่เพราะดาวเสาร์บังคับ แต่เพราะจักรวาลทุกส่วนทำงานภายใต้กฎการสะสมและปลดปล่อยแบบเดียวกัน 5. ความบังเอิญหรือมีนัยยะ นักวิทยาศาสตร์ที่ดีจะไม่ปิดประตูความเป็นไปได้ แต่จะมองว่าตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานจึงถือว่ายังพิสูจน์ไม่ได้ แต่ไม่กล้าบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้แบบเด็ดขาดเสมอไป ดังประโยคหนึ่งที่เป็นแก่นสารของจักรวาล คือ พลังงานไม่สูญสลาย มันเพียงแปรรูป ซึ่งเป็นกฎข้อที่ 1 ของอุณหพลศาสตร์ Thermodynamics Law 1 ถ้าโลกคือระบบพลังงานหนึ่งเดียว และพลังงานไม่เคยจางหาย ย่อมมีผลตอบสนองบางอย่างเกิดขึ้นเสมอ เมื่อมีสิ่งหนึ่งเปลี่ยนแปลง เพียงแต่มนุษย์ยังมีความรู้ไม่ถึง ยังมีความเข้าใจไม่เพียงพอ ยังวัดค่าไม่ได้ ยังอธิบายไม่ครบ จึงเรียกว่า บังเอิญ เหตุการณ์บังเอิญ หรือเรายังไม่มีความรู้พอที่จะเห็นความสัมพันธ์ เพราะในอดีตเราเคยคิดว่าแผ่นเปลือกโลกไม่เคลื่อน จนค้นพบ Plate Tectonics เราเคยคิดว่าแผ่นดินไหวไม่เกี่ยวกัน จนพบทฤษฎีแผ่นเปลือกโลก เราเคยคิดว่าดวงอาทิตย์ไม่มีผลต่อโทรคมนาคม จนค้นพบ CME เราเคยคิดว่าอากาศไม่เชื่อมกับมหาสมุทรจนค้นพบ เอนโซลานิญา เราเคยคิดว่าจักรวาลนิ่ง จนพบการขยายตัวของเอกภพ เราเคยคิดว่าจิตไม่เชื่อมกับร่างกาย จนค้นพบ
Psychoneuroimmunology.
เราเคยคิดว่าสสารไม่มีความวุ่นวาย จนค้นพบ Quantum Entanglement ณ ปัจจุบันเรายังไม่มีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่ละเอียดพอจะตรวจจับคลื่นแรงดันใต้พิภพระดับไมโคร ความแปรปรวนพลังงานในสนามควอนตัมของโลก การสั่นพ้อง Resonance ในชั้นบรรยากาศระดับนาโน รูปแบบพฤติกรรมซ้อนทับกันของระบบโลก ทุกครั้งที่เราคิดว่าไม่เกี่ยวข้อง มักเป็นเพราะเรายังมองไม่เห็นรูปแบบที่ลึกกว่า แต่ในอนาคตเมื่อมนุษย์มองเห็นแพทเทิร์นของสนามควอนตัม การสั่นพ้องร่วมของระบบธรณี อากาศ ชีวภาพ ระบบพลังงานของดาวเคราะห์ ความสัมพันธ์ระหว่างจิตสำนึกมนุษย์กับสนามแม่เหล็กโลก เมื่อมนุษย์เข้าใจระบบ Non-Linear Coupling พอ เราอาจย้อนกลับมามองเหตุการณ์วันนี้ แล้วพูดว่า มันไม่ใช่ความบังเอิญเลย มันคือจังหวะเดียวกัน มันคือกฎหนึ่งเดียวของจักรวาลที่กำลังทำงานพร้อมกัน ทุกมิติ ทุกอย่างเชื่อมถึงกันเสมอ แต่เรายังไม่เคยฉลาดพอจะเห็นมันครบทั้งภาพ 6. ความจริงสองชั้น เมื่อพิจารณาจากพลังงานทั้งหมด วันอาทิตย์ พลังดวงอาทิตย์เท่ากับเจตจำนงการประกาศตัวตน 2 3 คือ2บวก3เท่ากับ 5 การเคลื่อนตัว การแตกกรอบ การเปลี่ยน ขึ้น3ค่ำ การเริ่มต้นใหม่จากความว่าง เสาไร้แหวน สัญลักษณ์ของการถอดวงล้อม ขอบเขต กรอบเก่า เมื่อนำมารวมกับเหตุการณ์จริงของโลก ภูเขาไฟที่หลับ 10,000 ถึง 12,000 ปี ตื่นขึ้น ปลดปล่อยพลังที่ถูกกัก น้ำในภาคใต้ท่วมเมือง ปลดปล่อยแรงที่ระบบระบายน้ำรับไม่ไหว ภูมิอากาศโลกทั้งปี 2025 ถูกยืนยันว่าร้อนและสุดขั้วมากขึ้นกว่าค่าเฉลี่ยปกติ เราจึงสามารถอ่านพลังของวันได้ว่า นี่คือวันที่โลกสาธิตให้เห็นว่า เมื่อพลังถูกกักเกินไป มันจะหาทางปลดปล่อยเสมอ ไม่ว่าจะในรูป ลาวาใต้พิภพ น้ำฝนที่เต็มลุ่มน้ำ หรืออารมณ์ ความคิด โครงสร้างชีวิตที่แบกไว้นาน วันเสาร์ไร้แหวนนี้จึงไม่ใช่ดาวเสาร์บงการโลก แต่เป็นกระจกให้มนุษย์หันมามองว่า เราเองก็มีวงแหวน กรอบ ข้อจำกัดที่พันตัวเองอยู่ และเมื่อถึงจุดหนึ่ง ก็ถึงเวลาที่เราจำเป็นต้องถอดมันออก เพื่อเปลี่ยนรูปพลังชีวิตของเราเองเช่นกัน จักรวาลส่งสัญญาณให้มนุษย์ปลดเปลือกตัวเอง ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป และเกิดใหม่ ตามแบบเดียวกันในทุกชั้นของจักรวาล คุณเองเท่านั้นเป็นผู้กำหนด ว่าจะปฏิวัติชีวิตของตนสู่การพัฒนาสูงสุดอย่างไร เมื่อเลือกได้จงเลือกมันให้ดีที่สุด ในวันที่ทรงพลัง ฟ้าดินเป็นใจ และทำตัวเองต่อเนื่องให้ดีที่สุด 7. การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ภัย แต่คือความจริงสูงสุดของจักรวาล การปะทุครั้งนี้คือเครื่องเตือนใจว่าทุกสิ่งในจักรวาลเดินตามกฎเดียวกัน คือการเกิด การสะสม การปลดปล่อย และการเริ่มใหม่ โลกเองยังต้องปล่อยพลังงานที่สะสมมานับหมื่นปี มนุษย์ก็ต้องปล่อยสิ่งที่สะสมมาทั้งชีวิต ไม่ใช่เพื่อทำลาย แต่เพื่อทำให้พื้นที่ใหม่สำหรับการเติบโตเกิดขึ้น และเมื่อใดที่เราก้าวผ่านการปะทุภายใน เราจะค้นพบว่าสิ่งที่อยู่ลึกที่สุดในเรานั้นไม่ได้เป็นอันตราย แต่เป็นต้นกำเนิดของพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เหมือนภูเขาไฟที่หลับไหลมานาน แต่เมื่อมันตื่นขึ้น มันเผยให้เห็นพลังแท้ของโลกอย่างงดงาม คลื่นความร้อนใต้พิภพ
Geothermal impulses.
และการเคลื่อนของ
Mantle plume.
มีความสัมพันธ์แบบ
Parallel resonance.
กับคลื่นสำนึกของมนุษย์ ช่วงที่ภูเขาไฟตื่น มักเป็นช่วงที่มนุษย์จำนวนมากรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงระดับชั้นจิตทั้งความต้องการเริ่มต้นใหม่ ความกล้าที่เพิ่มขึ้น การปะทะกับความจริง หรือการสลัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เหตุการณ์ทั้งปวงเป็นเหมือนเสียงกระซิบของโลกที่บอกเราว่า ถึงเวลาปลดปล่อยสิ่งที่แบกมานานเกินไป ถึงเวลากล้าที่จะลุกขึ้นเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะเราพร้อมแล้ว การเติบโตของมนุษย์คือการเห็นความจริงทั้งหมด ใช้วิทยาศาสตร์เป็นฐาน แล้วขยายขอบเขตความเข้าใจไปยังสิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังไม่รู้ โลกไม่ได้ส่งสัญญาณเพื่อให้เรากลัว แต่เพื่อให้เราเรียนรู้ว่าทุกการเคลื่อนไหวทั้งในจักรวาลและภายในใจเราล้วนสร้างคลื่นสะท้อนต่อกันเสมอ แม้เราจะยังมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ความนิ่งไม่เท่ากับความไม่มีพลัง บางครั้งสิ่งที่สงบที่สุดคือสิ่งที่มีพลังมากที่สุด เพราะมันกำลังสะสม กำลังเฝ้ามอง กำลังรอเวลาที่ถูกต้อง มนุษย์เองก็เช่นกัน เราอาจมีช่วงที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่นั่นอาจเป็นการรวบรวมพลังเพื่อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต เมื่อถึงจุดที่เรารู้สึกว่าต้องเปลี่ยน มันไม่ใช่เพราะความอ่อนแอ แต่เพราะพลังที่แท้จริงของเรากำลังพยายามดันตัวเองให้หลุดออกมาจากกรอบเดิมๆ เมื่อโลกตื่น มนุษย์ต้องตั้งคำถามกับตัวเอง เรากำลังกดอะไรไว้ในใจหรือไม่ เรากำลังหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตหรือเปล่า เรากำลังจำนนต่อความคุ้นเคย จนลืมความสามารถแท้จริงของตัวเองหรือไม่ เพราะถ้าโลกยังต้องปะทุเพื่อรักษาสมดุล มนุษย์ก็ต้องปลดปล่อย เพื่อกลับคืนสู่ตัวจริงของตน วันหนึ่งเราจะเข้าใจว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างไร้เหตุผล เพราะทุกสิ่งในจักรวาลเชื่อมโยงกันเสมอ ดาวเสาร์ไร้แหวนไม่เคยเปลี่ยนโลก แต่เป็นโลกที่พร้อมจะเปลี่ยนตัวเอง และนี่คือช่วงเวลาที่เหมาะที่สุด ที่มนุษย์จะได้เลือกเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย เช่นกัน โดยวิชยามาตาจี ขอให้ลูกบ้านอัคราและผู้อ่านทุกท่านจงพบความสุข สงบ และความสำเร็จทุกด้านอย่างแท้จริง สาธุ สุขสวัสดิ์มงคลทุกท่าน โอม ชัยกาลี ศักติมาตา นามัชเย